สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้เราจะพาไปจิบกาแฟกันนะคะ เป็นร้านกาแฟที่สุดหลอนค่ะ ซึ่งอยู่ที่ไหนนั้นเราตามไปดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ วัดเสาธงทอง ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยนะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหน กาแฟรสชาติจะอร่อยแค่ไหน เราตามไปชิมเลยค่ะ บริเวณปากทางเข้าวัด จะมีโอ่งใบใหญ่ เป็นภาพวาดจิตรกรรมนะคะ สวยงามมากค่ะ ด้านหน้าก็มีเป็นวิวน้ำตกนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ วัดเสาธงทองแห่งนี้ เดิมเป็นวัดที่ร้างมากว่า เจ็ดร้อย ปีนะคะ ต่อมาทรุดโทรมลง และได้ให้มีการสร้างให้เป็นวัดขึ้นมาอีก เมื่อราวปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมานะคะ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะ ได้ผูกพัทธสีมา เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ ต่อมาวัดเสาธงทองแห่งนี้ ได้ไอเดียบรรเจิด เปิดร้านกาแฟ สุดหลอนนะคะ ชื่อว่า ป่าช้าคาเฟ่ค่ะ มิติใหม่แห่งการดื่มกาแฟ กับหลากหลายเมนูผี ท่ามกลางบรรยากาศสุดหลอน เรียกได้ว่าเป็นมิติใหม่แห่งการนั่งจิบกาแฟสายหลอน กับหลากหลายเมนูผี ท่ามกลางบรรยากาศที่สงบร่มรื่น เย็นสบาย แต่แฝงไว้ด้วยความวังเวง ต้องมาสัมผัสด้วยตนเองนะคะ ร้านกาแฟป่าช้าคาเฟ่แห่งนี้ ตั้งอยู่ภายในวัดเสาธงทอง หมู่สี่ ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เปิดให้บริการนะคะ อยู่ตรงซุ้มประตูทางเข้าวัดเสาธงทอง เปิดตั้งแต่เวลา แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นนะคะ หรือ สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ โดยมีประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยว ต่างพากันมาชิมเมนูสุดหลอนกันมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบๆนะคะ แล้วก็จะไปชิมกาแฟกันค่ะ ตามไปเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะ ร้านกาแฟ ป่าช้าคาเฟ่ บริเวณรอบๆก็มีมุมถ่ายรูปมากมายนะคะ เมนูกาแฟก็มีหลากหลายนะคะ อาทิ กระหังโบยบิน เรียกว่าเอสเปรสโซ่ ผีน้อยน่ารัก คาปูชิโน่ ผีผ้าอ้อม ลาเต้ ผีเล่นตม มอคค่า ซอมบี้ ชวีวีวี โกโก้ ตานีตองอ่อน ชาเขียว ตะเคียนแสนหวาน ชาไทย แดกคูล่าซ่าสุดๆ แดงโซดา ยังมีเมนูอื่นๆสุดหลอนอีกมากมายนะคะ บริเวณชั้นบน ก็เห็นวิวสวยงามนะคะ บรรยากาศดีสดชื่นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกาแฟกันค่ะ ว่าเราจะดื่มอะไรดี ว้าวว้าวเราได้มาแล้วค่ะ ซอมบี้ชวีวีวี คือโกโก้นั่นเองนะคะ กับตานีมรกตค่ะ เป็นเขียวผึ้งมะนาวนะคะ ตามด้วยแดกคูล่าซ่าสุดๆ คือแดงโซดานั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆว่าง หาโอกาสมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้กันนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ